เมื่อวานน่ะได้คุยกับท่านอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชท่านก็บอกว่าเป็นห่วงที่แม่ฮ่องสอนเพราะว่าตอนนี้แม้จะยังไม่ได้มีสถานการณ์เรื่องของไฟป่าเนี่ยแต่ว่าก็เป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่ต้องเฝ้าระวังอันนี้เป็นเป็นข้อข้อเท็จจริงเป็นยังไงคะที่แม่ฮ่องสอนตอนนี้
ครับก็ต้องนำเรียนอย่างนี้นะครับ ข้อมูลพื้นฐานของจังหวัดแม่ฮ่องสอนเนี่ยจังหวัดแม่ฮ่องสอนเนี่ยเป็นจังหวัดที่มีพื้นที่ป่า
ค่ะ
ต้อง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 เรียกว่าเป็นสัดส่วนที่มากที่สุดในประเทศนะฮะ
ค่ะ
ก็ประมาณ แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ทั้งหมดเป็นพื้นที่ป่าทั้งหมดนะครับแล้วก็พี่น้องประชาชนเนี่ยก็อยู่กระจายอาศัยอยู่ในพื้นที่ป่าทั้งหมด
ค่ะ
เพราะฉะนั้นในในแต่ละปีละปีเนี่ยก็จะเกิดในส่วนของจุดความร้อนนะครับรวมถึง ค่าของ พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยนะครับค่อนข้างจะมากนะฮะในในปีที่ผ่านๆมานะครับ ก็แต่สำหรับปีนี้เนี่ยสถานการณ์ต่างๆเนี่ยถ้าเราเทียบกับ จังหวัดทางภาคเหนือเนี่ยแม่ฮ่องสอนก็ยังถือว่าอยู่สถานการณ์ที่ดีอยู่นะครับแล้วก็สามารถที่จะควบคุมได้ครับ
ค่ะ อืมค่ะเอ่อตอนนี้ถ้าเกิดถ้าพูดถึงการป้องกันก่อนเราป้องกันยังไงคะ
การป้องกันเนี่ยเราในการดำเนินการเนี่ยเรามีเรามีมาตรการทั้งหมดแปดมาตรการด้วยกันนะฮะตั้งแต่เรื่องของการ
ค่ะ
มาตรการเรื่องของการประชาสัมพันธ์การขอความร่วมมือนะครับในช่วงของการห้ามเผาการจัดการบริหารจัดการในเรื่องของการ การกำจัดเชื้อเพลิงหรือว่าชิงเผานะครับ
ค่ะ
รวมถึงมาตรการเมื่อเกิดเหตุ วิกฤตเนี่ยก็จะ มีมาตรการที่เผชิญเหตุในภาวะวิกฤตการขอกำลังสนับสนุนหรืออากาศยานต่างๆนอกจากนี้ก็จะเป็นเรื่องของมาตรการด้านสุขภาพนะครับกรณีที่ค่า
ค่ะ
พี เอ็ม สองจุดห้า สูงสูง นะครับการเปิดศูนย์การเปิดห้องกินรูมต่างๆนะครับแล้วก็ในระยะยาวนั้นก็จะมีมาตรการในเรื่องของการสร้างความยั่งยืนเช่นการ สร้างป่าสร้างรายได้นะครับการส่งเสริมอาชีพให้กับพี่น้องประชาชน รวมถึงเรื่องของการปลูกป่าต่างๆอันนี้จะเป็นมาตรการหลักที่เราดำเนินการนะครับใน
ค่ะ
ในในภาพรวมของจังหวัดแม่ฮ่องสอนเราครับ
แล้วฮอตสปอตหรือว่าจุดความร้อนเนี่ยมันมันเกิดมาจากการเผาอย่างเดียวไหมคะ
ใช่ครับจุดจุดฮอตสปอตหมายถึงจุดที่มันมีการเผาไหม้ครับแล้วก็ดาวเทียม
อืม
สามารถจับจับภาพได้ครับครับ
อ๋อค่ะเอ่อแม่ฮ่องสอนมีเยอะไหมคะตอนนี้
ครับ ในภาพรวมของจังหวัดแม่ฮ่องสอนตอนนี้เนี่ยเราเราเรานับสถิติตั้งแต่หนึ่งมกราคมเป็นต้นมา
ค่ะ
นะครับจนเสร็จสิ้นฤดูกาลเนี่ยก็ประมาณสามสิบ พฤษภาคมที่ก็ประมาณห้าเดือนเต็มๆที่เราเฝ้าระวังนะฮะ
ค่ะ
ของแม่ฮ่องสอนถึงปัจจุบันเนี่ยมีจุดความร้อนสะสมทั้งหมด สองพัน สองพัน กว่าจุดนะครับ
อืม
ถ้าคิดเป็นจุดความร้อนสะสมเทียบกับปีที่ผ่านมาปีที่ผ่านมาเรามีประมาณ ห้าพัน
ค่ะ
ปีนี้ก็เทียบแล้วเนี่ยก็เกิดขึ้นประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าค่าเป้าหมายของแม่ฮ่องสอนเราเนี่ยเราใช้ห้าปีเฉลี่ยย้อนหลังนะครับ
ค่ะ
ค่าเฉลี่ยย้อนหลังห้าปีเนี่ยของแม่ฮ่องสอนเราปีนี้เราเลยตั้งเป้าหมายว่าต้องไม่เกิน เก้าพัน จุด เศษๆนะครับ
อืม
ซึ่งซึ่งของแม่ฮ่องสอนก็ยังถือว่าถึงปัจจุบันนี้ยังสามารถควบคุมได้แล้วก็จุดของค่าความร้อนแล้วก็จุดของฮอตสปอตเนี่ยยังยังอยู่ต่ำกว่าเป้าหมายที่เราควบคุมไว้อยู่ครับ
อืม